นะครับผมเราได้มาครับ ตอนนี้เป็นตาเบ็ดทองคำนะครับ ทองคำแท้ๆเลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีเช่นเคยนะครับผม เมื่อกี้เดินไปเดินมาเจออะไรวะตาเบ็ดนะครับผม ก็เลยนึกอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำทองนะครับอันนี้ผมผสมทองให้มันต่ำแล้วนะครับ เพื่อให้มันแข็งหน่อย เดี๋ยวเราทำตาเบ็ดนะครับ ไปตกปลากันครับผม
ครีมตัดอันหนีบหางมันออก
เย็ดเข้ยังคือ ยังเหมือนน่ะ นี่ครับเรามีรูด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอแผนกขัดชุบอีกทีโอเคครับเราได้มาแล้วครับ เบ็ด ตาเบ็ดทองคำนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเทสดูนะครับผมครับผมตอนนี้ผมเดินมาถึงที่ตกปลานะครับ อันนี้เป็นตาเบ็ดทองคำนะครับ ที่ผมได้ทำมาเนาะ อันนี้อยู่ที่อู่ต่อเรือนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตกปลากันครับผมครับผมนี่เรามาถึงที่สถานที่ตกปลาแล้วนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการมัดเบ็ดก่อนนะครับ มัดเบ็ดแป๊บ นี่ มัดเบ็ด
ถ้ากูไม่มาด้วยคนอื่นเขามองว่ามึงเป็นคนบ้า
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวมัดเบ็ดก่อน ต้องแหย่เข้างี้เลยใช่ปะ ก็คล้องนี่นะ
อย่าเลยอย่าเลยแล้วก็มัดม้วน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 เอ็นเอาอะ
ม้วนแบบเดิมป่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่
ได้อย่างนั้นก็ได้แล้วแต่
โอเค เนี่ยผมพาผู้เชี่ยวชาญด้านการกูรูและการตกปลานะครับ ประสบการณ์การตกปลากว่า40 ปีนะครับผม
กูอายุแค่28
<laughs> อายุอะไหรนะ
28
28
ตกปลาที่ไหน40 ปี
ประสบการณ์ 40นี่นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะรู้เลยครับหมูหรือจ่า เดี๋ยวให้ช่างทองมานั่งตกปลานะครับ เฮ้ย หลุดได้ไงวะ <laughs> อะไรนะ หงุดหงิด เอาใหม่เอาใหม่ อารมณ์เหมือนไอเนี่ยอะไรนะ แย่ได้เข้าเข็มอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันจะพลาดอะไรอย่างนั้นเอานะครับผมหลังจากง่วนในการพันเบ็ดอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> ครึ่งชั่วโมงโอเคเราจะใส่กุ้งเลยนะครับผมอันนี้ตาเบ็ดยังเหลืออยู่ตานะครับ เดี๋ยวนะ นี่มัน channel อะไรวะเนี่ย channel นี้เกี่ยวกับทองปะเนี่ย อ๋อมีนี่นะเขาเรียกอะไรนะวะ
กะเพรา
บ้านมึงอ่ะ
กะเพรากุ้งหมดเลย
ไม่ใช่ไอ้นี่ดิ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะถ้าคนต่างจังหวัดถ้าคนจันทร์เขาเรียกอะไรพริกเกลือ
Okay.
เกลือ
โหเด็ดแล้วนี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเหวี่ยงกัน ตะขอทองคำครับผม เราจะทำการลองไม้แรกนะครับเบ็ดทองคำนะครับผม ไหนวะ
เฮ้ยมึงเหวี่ยงอย่างนั้นเดี๋ยวก็เกี่ยว
เฮ้ยเชื่อดิ
เชื่อหมออย่างเงี้ยหมอเรียนมา
มืดตึ๊บเลย
ยังโห
เฮ้ยมีตุกมีกระตุกมีกระตุก เฮ้ยเรื่องจริงนะนี่ กูไปแล้วมั้งตาเบ็ดกู
มัดแน่นขนาดนั้น
ไอ้กุ๊ก
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีปลาว่ะ
เหยื่อหมด
โยนเหยื่อให้หน่อย หมดนะครับหมด แม่เสียดายต้องมีกล้องอีกตัว อันนี้ชาแนลที่เกี่ยวกับทองนะครับผม <laughs> นั่งดูผมตกปลา ตอนนี้ผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับผม ฝนตกด้วยครับผม เราจะสู้ต่อไปมันต้องได้นะครับทัวร์แล้ววันนี้
ได้แล้ว
ตอนนี้เป็นเวลานะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับเรายังเฝ้า ติดตามอยู่นะครับ เฮ้ย ทัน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  มาแล้ว ครับเดี๋ยวเรามาดู เบ็ดทองคำกันนะเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันตามปวด เดี๋ยวมีอะไรจับบ้างไหม เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันตามปวดนะเนี่ย นี่ครับเบ็ดทองคำเรานะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหม นี่เบ็ดทองคำเรา โอเค ครับ